อ่ะครับสวัสดีครับนี่ใช่ไหมครับวันนี้ตรวจเช็คซ่อมอ่า อ่าแอร์รถยนต์นะครับมีปัญหานะครับเปิดแอร์แล้วอ่าพัดลม พัดลมเป่าคอยล์ร้อนไม่หมุนนะครับ รถยนต์โตโยต้านะครับ ก็ ยาริส หนึ่งจุดหก นะครับ มีปัญหาพัดลมเป่าคอยล์ร้อนนี่ไม่หมุน แอร์ร้อนนะครับ ตรวจตรวจเช็คแล้วนะครับรีเลย์อยู่ตรงนี้ อ่า เช็คดูที่โตโยต้า ยาริสเอ้ยไม่ใช่ ออติสออติสโทษทีออติส หนึ่งจุดหก นะฮะ ออติสออติส รุ่นนี้นะครับ เวลาจะสตาร์ทนะบิดแอร์ให้ให้ off ก่อน เพราะว่าลองปิดเปิดสวิตช์แล้วมันมันก็ยังทำงานนะเมื่อกี้ช่างแมวลองดู เดี๋ยวจะเปิดให้ดูอาการก่อนแล้วกัน อ๋อปิดพัดลมกัน อาการการหนึ่งก็นี่แหละ สตาร์ทไม่ค่อยติดนะ อืม นี่การหนึ่งโอเคเครื่อง เย็นจะสตาร์ทติดยากหน่อยต้องปิดนี่นะไม่งั้นแอร์ทำงาน กี่ลองแล้ว ปิด off โอเค กี่ฝนมันตกไปนะครับ ฝนกำลังตกอยู่เลย ตกหม้อน้ำหมุนนะครับ ลมแอร์ตัวนี้ไม่หมุน รีเลย์นี่ไล่แล้วนะครับ มิเตอร์วัดนะครับ ดี ซี นะครับ ขาคอยจะอยู่นี่นะครับ ขาคอยมีแล้วนะครับ สิบสองจุดสามห้าถ่ายรูปหน่อย อืม ขาคอยมีนะครับขาเมนอยู่นี่ สิบสามจุดสี่ มาจากไดชาร์จนะครับ มีขั้วลบลงกาวอันนี้พัดลมมานี่ พัดลมซ็อกเก็ตนี้มานี่ขานี้นะครับ นี่แล้ว อืมก็มีแต่คอยตัวนี้นะครับ ขา ขาคอย อะไรนะแปดสิบห้า แปดห้าแปดหกนะครับ วัดโอห์มนะครับ วัดโอห์มไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้น เขย่าจะมีเสียงนะครับ เต๊ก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  เดี๋ยวค่อยเขย่าดูอีกที เมื่อกี้ไปเบิกอะไรตัวใหม่มาแล้วนะครับ เป็นของบอสนะแพงหน่อย มันเป็นอย่างดีนะบอสของแท้เลย โอห์มนะครับนี่จะขึ้นโอห์มนะครับ ใช่ใช่ เห็นไหมเนี่ย ย้อนแสง ขึ้นขึ้นลงลงนะมิเตอร์ก็ เป็นโอห์มแล้วกันนะฮะ เจ็ดร้อยโอห์ม เราเสียบตัวใหม่เข้าไปนะ
เสียบบ่สนิท
โอเค อ่า อืม โอเคเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยรัดตัวนี้น้ำมันเข้าหรือเปล่าทำงานแล้วนะพัดลมเดี๋ยวจับกระแสดูนะ
อืมมันติดนะคะ
จับกระแสแอมป์ตัวนี้ แอมป์ตรงขารีเลย์เนี่ยฮะ แอมป์เป็น ดี ซี นะ ตัวนี้กินอยู่หกแอมป์นะ หกแอมป์นะครับ อันนี้หกแอมป์ลมหกแอมป์แล้วก็ เอ่อคอมเพรสเซอร์ หน้าคาร์ดคอมนะ เดี๋ยวขอขอหน้าคาร์ด อืม หน้าคาร์ดกินอยู่หนึ่งจุดเก้าอ่ะสองแอมป์นะครับ ตัว คอมเพรสเซอร์ รวมกันก็แปดแอมป์เข้าไปแล้ว หกแอมป์แปดแอมป์เดี๋ยวตัวนี้ต้องเอาสายรัดมารัดตัวนี้
โอเค
หมดแล้ว
ทำงานแล้ว
อืม
อืม
ก็จะช่วยระบายความร้อนแผงคอยร้อนแอร์นะครับจะทำให้แอร์เย็นขึ้นนะครับ อาการก็คือเปิดแล้ว พัดลมแอร์ไม่ทำงานนะครับ ก็มีปัญหาที่รีเลย์นะถ่ายรูปหน่อย โอเคยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะยังไงฝากกดติดตามกด subscribe และแชร์ก็เป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ ก็อยู่ อำเภอสังคมนะจังหวัดหนองคาย